เบลล่าตอบชัดลดสถานะเวียร์ ศุกลวัฒน์เคลียร์ชัดปมมือที่ 3 ทำเอาแฟนๆช็อกและใจหายใจคว่ำกันไม่น้อยเลยล่ะค่ะกับกระแสข่าวคู่รักพระนางข้ามช่องเบลล่า ราณีและเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้เลิกลากันแล้วปิดตำนานรัก 9 ปีเหลือไว้เพียงพี่น้องเท่านั้นและไม่มีมือที่ 3 แต่อย่างใดขณะที่ผู้จัดการส่วนตัวของทั้งคู่นั้นก็ออกมาพูดถึงกระแสข่าวนี้เอาไว้แล้วว่าสำหรับเรื่องที่ทุกคนเป็นห่วงกันและไถ่ถามกันมาทุกช่องทางพลอยขออนุญาตให้ทุกท่านรอทั้งคู่ออกมาตอบด้วยตัวเองเพื่อเป็นการเคารพความเป็นส่วนตัวของทั้งคู่ค่ะขอบคุณค่ะล่าสุดวันนี้เบลล่าก็ได้ออกงานอีเวนต์ครั้งแรกพร้อมทั้งเคลียร์ชัดถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มเวียร์ว่าสรุปลดสถานะกันจริงๆตอนนี้เราเป็นพี่น้องที่ห่วงใยกันแต่ไม่ขอลงรายละเอียดใดๆถึงเรื่องนี้เพราะหวั่นกระทบถึงฝ่ายชายซึ่งการลดสถานะก็มีการพูดกันมาหลายครั้งและเป็นการตัดสินใจร่วมกันของทั้งสองคนและยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของงานแต่งงานแน่นอนแต่ถ้าในอนาคตจะมีการ return หรือไม่ตอนนี้ยังตอบไม่ได้แต่ยังปรารถนาดีต่ออีกฝ่ายเสมอตอนนี้เบลขอโฟกัสที่งานและดูแลคุณแม่สำหรับภาพที่แฟนๆแชร์ออกมาทั้งคู่นั้นไปทานข้าวด้วยกันนั้นเป็นภาพเก่าเมื่อหลายปีที่แล้วตอนนี้ไม่ได้เจอกันหรือไปไหนมาไหนด้วยกันเลยเพราะเบลทำงานตลอดยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ